สวัสดีค่ะโหราทีวีเรียอาจารย์ธนัรอ่อนค่ะเราก็มาดาวดเด่นกันนะคะในวันที่1มิถุนาย,ยน2564ค่ะตรงกับวันอังคารแรม7ค่ดาเดือน7นะคะแหมเจ็ดออกหลายทีแล้วนะพระเสวยเนี่ยยังมาอีกแล้วนะคะแรม7ค่ดาเดือน7นะคะวันอังคารนะ37 73 737เจ็ดสเจเนี่ยดูเอาไว้นะคะแต่ตอนนี้อาจารย์แยกออก นะแยกออกเพื่อให้มองชัดนะคะในวันที่1มิถุนายนเนี่ยในเวลาประมาณ15บหานกาสีนาทีลักษณาจะสถิตที่ราศีตุลน,นะคะพอสถิตที่ราศีตุลเนี่ยเ,เราจะเห็นมุมชุดตรีโกณของเขาเลยชัดเจนนะคะ3 6กับ2 5 3 6กับ2 5นะคะตนอ,อนนี้อันเนี้ย ค่อนข้างชัดเจนเพราะเป็นมุมตรีโกณถึงรัคนาเราก็ดูดีๆนะตรีโกนี่เหมือนร้อยเปอร์เซนเลยนะคะเพราะว่าดาวพระองคารเนี่ยเราก็รออยู่นะคะไม่มาสักทีนะตั้งแต่อยู่จุดจอมฟ้ายังไม่มาเลยนะคะตอนนี้มาที่เลือสุภะแล้วนะคะสากนะคะสาก,กับ25งนะคะตอนนี้ก็มีโดยมีดาวพระมฤิตยูเนี่ยท่านเล็งอยู่นะคะ อันนี้พอท่านเล็งอยู่เนี่ยเอาแล้วจะมาไหมนะพระมริตยูครั้งที่ผ่านมามาหรือเปล่าครั้งที่ผ่านมาพระมริตยูไม่มานะคะมาห้าเจ็ดเก้านะคะห้าเจ็ดเก้านะคะแล้วก็หนึ่งสี่นะคะนะ,ะครั้งนี้ก็ห้าเจ็ดยังสวยอยู่นะคะจริงๆสวยสองห้ากับสาม ดาวพระเสาเนี่ยสวยตลอดนะคะเราก็เอาไว้อยู่เรื่อยเลยท่านก็มาอยู่เรื่อยเลยนะคะแต่ว่า,าครั้งนี้เราก็อาเอาดาวพระเสาเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นดาวพระจันทร์ดูบ้างนะคะสองห้าสองห้าสามหกระวังจุดน,นี้นะสามหกสองห้านะคะสามหกสองห้านะคะอาจจะมีพระมริตยูเนี่ยกระจายโยนะคะเป็นจุดศูนย์กลาง 0603 0205นะหรือว่า36652532หนีระวังชุดนี้ดีๆนะเนี่ยน,นะนะคะเอ่อทอนนี้8 7เนี่ยอาครั้งที่แล้วอาจารย์พูดแม้ฝันฝันถึงงูนะบก8 7นะ8 7ครั้งที่ผ่านมาไม่มาแล้วนะดูดีๆแลอาจารย์ให้ไว้เนี่ย8 7มี1เ,เป็นจุดศูนย์กลางนะอันนี้ก็1 8 1 7 1 8ออกแล้ว1 7มามนาไม่น่าจะมาแล้วนะ แล้วก็หนมาแล้วก็เหลือ19ึ่งนะหนแล้วก็เจมาแล้วแปดเจ็ดยังแปดยังสี่ก้าย่างนะคะกาก็ดูดีๆนะ,ะแล้วก็ชุดข้างบนเนี่ยน่าสนใจนะคะนะศูนย์สามศูนย์้าศยแล้วก็สามหนะแล้วก็ห้าสอแล้วก็สอาแล้วก็ถ้าทะแยงก็3 5มหกับสองหกะถ้าเราจะพิจารณาชุดข้างบนเนี่ย ก็คงไม่ไม่น่าจะแบบว่าอ่าจะไม่น่าจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะดูดีๆนะคะนะเพราะว่าสามหกนะคะเราดูดีๆนะอ่ามุมตรีโกณน,นะกับลัคนาแล้วก็สองห้านี่เรียกว่าสามเหลี่ยมนี่สามเหลี่ยมชุดตรีโกณโดยมีดาวพระมริตาอยู่เล่งกับลัคนาอยู่นะคะอ่าตอนนี้ พอเราเราวิเคราะห์แบบออกให้เห็นชัดนแล้วอันนี้อาจารย์เอาข้าวข่าวนะ้มีดาวพระเกตนะสถิตอยู่ในเรือนมินาศดาวพระเสาเนี่ยสถิตอยู่ในเรือพนพันธุกแล้วก็ดาวในเรือนมอรณะคือพระราหูพระพุธแล้วก็พระอาทิตย์นะคะนะคะเอาเข้ามาแล้ว เพราะดาวใดเด่นนะเนื่องจากว่า,ามีคนขอเรียนมานะคะอาจารย์ก็คิดอยู่นานแล้วแล้ว,ลวก็เขียนไว้ข้างล่างะ่ะข้างล่างคลิปแต่ก็คิดไม่ตกว่าจะสอนยังไงให้สะดวกโดยเฉพาะเป็นยุคโควิดด้วยแลนะ้ววิเคราะห์ดาวใดเด่นด้วยตนเองอาจารย์ก็จะสอนทางออนไลน์นะคะสมัครเรียนทางออนไลน์กับอาจารย์ธนทรออสอบถามรายละเอียดที่0618192756นะคะ ค่ะอ่าอันนี้อาจารย์เขียนไม่ให้นะคะเผื่อใครอยากจะเรียนนะคะอยากจะศึกษาอยากจะแบบว่าอ่คุยบ้างหรือว่าจะอ่าวิเคราะห์ได้ด้วยตนเองนะหรือวิเคราะห์ไปกับอาจารย์ด้วยะจะเรยียนก็สมัครได้เลยนะคะตามลายที่อาจารย์บอกนะเป็นลายเดียวกันแหละศูนย์ห2หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดห้าหเลยนะคะลายนี้เลยนะก็ะอ่เรามาต่อ เต็มดวงแล้วนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วจะออกมาอย่างไงอย่างเงี้ยนะามาแล้วนะคะโดยโดยมุมเราเอามุมก่อนนะคะอ่ามุมตรีโกณเราดูไปแล้วนะคะแต่ทันนี้ว่าอิทธิพลของดาวพัส์เนี่ยยังแรงอยู่นะ,ะการที่ดาวพัส์เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนะความแรงอันนี้ยังไม่ไปไหนนะอาจจะมาอีกและ แรมเจ็ค่ำเดือน7อีกนะคะในวันที่3าอ้ในวันที่1นมิถุนายนเนี้ยเป็นวันอังคารเองนะคะเพราะฉะนั้น3น่าจะมา7ก็ยังน่าจะมาแต่3จะคู่กับอะไรนะในเมื่อ3คู่6มาและสอคู่ห้มานะคะนะคะนะสองหนะคะนะหรือว่า2 5 7เจ็ดเก็ยังอาจเป็นไปได้นะคะตอนนี้ถ้าพระเกตไปอยู่ สถิมที่เรือนวินาาแล้วอาจารย์ก็ไม่ให้ความสําคัญเท่าไหร่นะแต่ถ้าใครชอบอยากเล่นก็นเล่นอาจารย์ไม่ได้ห้ามเลยนะคะตอนนี้ความสําคัญก็จะอยู่ที่อคอยดูนะเจ็ดนี่อาจจะมาจากสองเจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดนะแล้วก็หกเจ็ดสามเจ็ดนะเป็นเลขที่ยังมาได้อยู่นะคะนะคะตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะนในเรื่องของการวิเคราะห์ดวงดาวนะคะตอนนี้ชุดนี้ยังอยู่นะคะ สี่หนึ่งมาแล้วหนึ่งแปดมาแล้วสี่แปดยังไม่มาระวังสี่แปดไว้นะสี่แปดยังไม่มานะคะนะอันที่สี่แปดอยู่ไหนอ๋อน,นี่ชุดข้างล่างสี่แปดนะคะสี่แปดหนึ่งเก้านี่เจ็ดเจ็ดเก้ามาแล้วนะคะนะอะทนนี้ครั้งนี้จะให้อะไรสําคัญที่สุดอาจารย์ยังชอบนะ ชอบชุดตรีโกนมุมตรีโกนสามเหลี่ยมตรีโกน2536นี้นะคะสองหดูดีๆนะชุดนี้นะอาจารย์สรุปเลยนะคะให้สามหแล้วก็สอนะถ้าเขาจะมากกว่านั้นนะเนื่องจากดาวพัมฤิตยูเล่งลัคนานะคะพัามริตยูเล่งลัคนานะโอกาสที่จะมาได้นะ 1นเนี่ยนะหนเนี่ยแม่กลัวมาจังเลยข้างหลังเนี่ยข้างหน้าเขามาแล้วนะอ่ย่าประมาทเชียวนะหนึ่งศูนย์เนี่ยนะคะหนึ่งศูนย์สองศเนี่ยยังไม่ยอมมานะคะอ่าท่นี้ตอนนี้เราเอานี่เลยนะเอาเอาเอาสากับ2 5ก่อนนะคะมุมตรีโกณนะอาจารย์เน้นอันนี้นะแล้วก็3 0มศูนย์ แน่แน่เอาหนึ่งศูนย์มาอยู่ตรงนี้เลยนี่หนึ่งศูนย์ก็มีโอกาสนะคะนะคะแล้วทีนี้คือคือเราหยิบดาวเด่นออกมาแล้วแตกเขาอาจจะสลับคู่มานะที่อาจารย์พูดเนี่ยนะสามหกสองห้าอาจจะมาอาจจะมานะถ้าศูนย์เป็นประธานนะอาจจะศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์สองศูนย์หนึ่งนะคะนะคะแล้วถ้าเขามาเรียงกันนะสลับคู่หกห้าสามสอง สามสองเนี่ยควรจะมาครั้งที่แล้วไม่มานะคะหกห้าสามสองสามหกสองห้าเนี่ยนะคะนะคะนะคะดูความเด่นแค่นี้ก็พอนะคะถ้าถ้าดูเยอะเดี๋ยวจับไม่ถูกนะคะอ้าวสรุปสรุปอาจารย์ให้สองห้ากับสามหกนะคะสองห้าสามหกนะคะเจ็ดเนี่ยอาจจะมากับอะไรก็ได้นะคะไม่ว่าจะเจ็ดแปดนะคะพวกะเขาอันนี้ตรีโกณถึงาการเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ 7 8 7 1 7 4หนะคะหรือถ้าเขาอยู่ชิดกันก็7 5 7 2นะคะนะคะแต่ถ้าไอ้เจ7มาหลายรอบแนละ้วอ่าเราก็ไปเล็งที่3 6กับ2 5นะนะอันนี้ค่อนข้างจะชัดนะแต่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่ชัดมากนะอะเขาอยู่กันเป็นคู่หรือเขาอาจจะวิ่งมาเดี่ยวๆก็ได้นะคะและดาวเดียเด่ยวๆดี่ไม่มีอะไรบ้าง ดาวเดียวๆมีศูนย์พระมริตยูพระเสาแล้วก็พระเกตเจ็ดเก้ามาแล้วก็เหลือ9 0้าศนย์กับเจ็ดศูย 90, นย์ที่ยังไม่มาเนะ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 ก้าศนเจ็ดศนะคะที่ยังไม่มานะอดูดีๆนะนะชุดนี้นะเกศกับเจ็ดศูนย์ยังไม่มานะถ้ามาเนี่ยน่าจะเป็น <c oughs> นะได้ทั้ง9.0ทั้ง7.0เลยนะเพราะ9นี่ก็อยู่ประชิดกับลัคนา7นี่ก็เป็น4กับลัคนาซึ่งให้ความสำคัญทั้ง2องค์เลยนะคะและนี้พระมริตยูเนี่ยนะพระมริตยูแล้วก็พระเกตก็เป็นเจ้าเรือนราศีกุมเหมือนกันพระเสาวก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของราศีกุมด้วยนะเพราะนั้นนะระวัง3ชุด3องค์นี้หน่อยนะนะ7.0หรือ90นะคะนะคะ สรุปแล้วสรุปแล้วได้อะไรนะคะสามหกสองห้านะคะสามหกสองห้าอย่างอื่นไปกระจายเอานะ,ะดาภพรมริตยูเร่งลัคนาอยู่นะคะค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้อีกนะคะในวันที่หนึ่งมิถุนายน2564นะคะตรงกับวันอังคารเลขสามแรมเจ็ดข้าเดือน 7นะคะนะคะ,ะดูดีๆนะนะเอ๊ะวัน7จะมากับอะไรเดี๋ยวเมากับ3แล้วโอ้ยชัดเจนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะนะเลขแห่งอุบัติเหตุเลขแห่งไฟกับลมนะคะเป็นค่าที่น่ามานะนะส่วนชุดตีโคน3 6 2หนะคะนะซึ่งเป็นเลขที่เราก็คุยๆถึง3 6คุยถึงหลายรอบและสองเที่ยวนี้ชัดเจนนะคะคก็ในวันที่ หมิถุนายนสองพนะคะขอให้ทุกทกท่านมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกทกท่านนะคะคิดสิ่งใดสมน่งความปรารถนาทุกประการค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ